โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่องนะครับ NayEuroX2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ค่ะจะลง 2 คลิปเลยนะ ก็ อยากจะแบบมีคอนเทนต์อะไรๆอย่างๆใน ช่องเรานะ ก็พยายามจะลงคลิปบ่อยๆนะถ้าว่างนะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมว่าจะมา เปิดตัวหรือรีวิว ID 1 ของผมที่ผมสร้างเองกับมือนะครับผมID นี้เป็นมายังไงงั้นเหรอ ก็ นับไปตั้งแต่เดือนกันยานะ กันยาปี 2021 ช่วงนั้นก็เป็นปลายเดือนใช่ไหมปลายเดือนที่มีตู้ สล็อตกับโยมิใช่ไหมแล้วผมเปิดได้ไก่โยมิกับได้โยมีตัวอะไรบ้างวะ มีโยมิช็อตกันแล้วก็หมากลุกมั้งน่าจะไม่ผิดนะ3ตัวนี้แล้วผมก็ ดองเอาไว้นะผมไม่ขึ้นอะไรอีกเนี่ย ไม่ได้อัปเดต นะก็ คือผมดองไว้หลายดี แล้วมันมีช่วงหนึ่งนะที่ผมดองไว้ไม่มี10 10 20ได้อะ แล้วผมเชื่อมหลายเมลไงแล้วอยู่ดี ผมว่าจะมาเลือกปั้นเฮ้ยไปเจอรหัสหนึ่งสวยมันเป็นไก่สล็อตนี่แหละแล้วไปเลือกเจออ้าว โอ้โห หายโดนดึงหรือเปล่าไม่รู้เชื่อเมลไว้ทุกอัน หายได้ไงผมก็ตอนนั้นก็สงสัยนะว่ามันหายไปได้ไงวะพอผมไปเข้าไอดีอื่นที่สวยลองลงมาจากไอไก่สล็อตนั่นนะคือก็มีสล็อตหนึ่งนั้นแหละแต่ก็มีพวกตัวฟรีที่รอบข้างดีอ่ะ ไปดูไปแต่ละทางเอาแม่งหายหาย2หาย3หาย4แม่งหายไปเกือบหมด เหลืออยู่2 ID มั้งอีก ID หนึ่งให้เพื่อนไปนะฮะ แล้วก็อีก ID นี่อ่ะ ID ที่มีไอที่บอกไปข้างต้นก็คือมีโยมิช็อตกันแล้วก็หมากลุกนะก็คือรหัสนี้นั่นเองนะครับผมที่ผมปั้นมาเองเรื่อยๆนะ แล้วก็ไม่ใช่สายฟรีนะครับไม่ใช่สายฟรีบอกไว้ก่อนนะหมดไป ก็เสียหายหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเกียร์ก่อนเลยละกันนะสำหรับรหัสนี้ที่ปั้นมา ประมาณกี่เดือนวะตอนนี้เดือนเมษาใช่ไหมถ้าเมษา เอาจริงเริ่มปั้นอ่ะควรจะนับตั้งแต่เดือนตุลาละ มีตุลาใช่ไหมตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษาก็ประมาณ7เดือนตีไปเลย7เดือนครึ่งรหัสนี้ ก็คือนับไปนั่นไปเลยนะไปที่ผมเปิดสร้างรหัสดองไว้เลยแล้วกันนะรหัสนี้ไม่เคยดอง comeback นะ เดี๋ยวจะให้ดูเกียร์อะไรแล้วกันนะอันดับแรกนะครับผม เกียร์ช่องแรกก็ ก็นะก็มีแต่คริสต์มาสนะแล้วก็มีค้อน2อันนะครับผม นี่มีค้อนแล้วก็มีบวกคาถาคริสต์มาสนะฮะก็หลายชิ้นอยู่นะ แล้วช่องกลางนี่คือช่องผม รหัสนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเรื่องช่องกลางนะฮะคือช่องกลางนี่คือแบบ แน่นมากผมเปิดได้แต่ช่องกลางเนี่ยช่องกลางเนี่ยของดีๆได้แต่ช่องกลางเนี่ยไม่เข้าใจ ได้แม่งแบบอยากได้ช่องแรกกับช่องท้ายมาช่องกลางก็คือแบบพอแล้วนะไม่ต้องออกมาก็ได้นะ แล้วก็มีพวกชุดคริสต์มาสนะเสื้อคริสต์มาสเสื้อซานต้า something อะไรสักอย่างแล้วก็มี ชุดฮาโลวีนนะก็ยังใช้กับเอลซ่าอยู่เหมือนเดิม นะครับผม ช่องสุดท้ายนะก็ไม่มีเกรด7ดาวอะไรทั้งสิ้นนะมีแต่กระดิ่งนะเอากระดิ่งบะ เอาจริงกระดิ่งมันดีกว่า7ดาวบางชิ้นอีกนะ กระดิ่งดีกว่า7ดาวบางชิ้นอีก เดี๋ยวดูก่อนมีกี่ดาวกี่ชิ้นนะครับสำหรับรหัสนี้ก็มี1 2 4 6 7 7ชิ้นนะ7ดาว7นะเลขสวยอยู่นะ เอาเลข7เสือกเป็นเลขอัปมงคลกูอีกนะชีวิตกูไอ้สัตว์ ตอนนั้นโดนเกรียนไปนะโดนเกรียน ไม่ เดี๋ยวพูดย้อนความหลังเลยแล้วกันนะก็คือ มันมีช่วงหนึ่งที่แบบ TikTok ที่มันสามารถหาเงินได้ที่เราสามารถอินไว้เพื่อนและหาเงินได้เรื่อยๆช่วงนั้นคือแบบผมแม่งแบบหิวเงินจะจัดไม่เป็นส้นตีนเลยนะ ก็คืออยู่ดีผมไปเจอคนนึงไม่แอดมาผมก็รับไปนะผมรับเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็มาคุยแม่งอวดแบบเอาเลขบัญชีมาให้เลขในวอลมาให้เอ้ยไม่ใช่ดิอวดแคปมา แคปมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมแม่งแบบโอ้โหแม่งเงินแบบโอ้โหมึงเยอะจังวะไอ้สัตว์แต่ภาพมาดูเบลอๆตอนนั้นผมโง่ผมไม่รู้นะ ผมก็คุยกับมันไปเรื่อยแล้วผมก็บอกว่าผมขอแลก ไอ้ TikTok ได้ไหมผมก็แลก TikTok ก็คือมันประมาณ เชิญคนนึงถ้าเป็นแบบTikTok สมัครใหม่นะ ก็ได้สัก 400-500 400-500 เสร็จปุ๊บใช่ไหมที่ มันจะตกลงที่จะ แลกกันไม่เขาเรียกว่าแลกเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือแบบกดใส่โค้ดปุ๊บมันบอกให้ผมโอนเงินไปผมก็โอนผมก็โง่เอาจริง คือผมโอนเงินไปปุ๊บใช่ไหมแล้วมันแบบ ไอ้เหี้ยเล่าแล้วกูสมเพชตัวเอง คือแม่งบอกว่ากันอะไรอะโอนมาเพิ่มโอนมาเพิ่มแม่งโอนแม่งบอกให้ผมโอนจนหมดวอแล้วในวอนั้นมีอยู่700ดีนะมันไม่มีเป็นพัน ไอ้เหี้ย700ผมหาไม่กี่วันผมก็ได้แล้วตอนนั้นคือแบบ เลข7แม่งก็เป็นเลขที่แบบโอ้โหผมมงคลสำหรับผมมากแม่งมีการบอกโอนเร็วๆโอนเร็วๆด้วยมีการแบบ แคปหน้าตัวเองไม่ได้แต่แคปให้แคปเห็นแค่ท่อนบนนะก็คือเหมือนแบบว่าจะนอนแล้วรีบโอนมากูก็โอนไปเสร็จปุ๊บบล็อกหนีฮะไอ้สัตว์ แล้วก็ผมเศร้าแม่งไอ้เหี้ยว่าคือวันนั้นแม่งผมเศร้าแบบ คือไม่เชิงเศร้าว่าเสียเงินนะมันคือเชิงเศร้าแบบโง่ เชิงเศร้าแบบโง่จังวะเหี้ยให้มันแบบเกรียนได้ไงสัตว์สมองโอ้สภาพ สมเพชตัวเองจริงตอนนั้นแล้ววันต่อมานะ ก็เป็นเหมือนโชคดีของผมมันคืออะไรอ่ะโชคดีในโชคร้ายอ่ะ ก็คือ ตื่นมาอยู่ดีไอ้เหี้ยเงินเข้า TikTok สังเงิน500อ่ะกูก็ได้เอาเท่ากับเหมือนกูโดนเกรียน200อ่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การโดนเกรียนครั้งแรกแต่ไม่ได้โดนเกรียนแบบ Ranger อย่างนี้นะ แต่ก็ TikTok มาทำเงินให้ผมได้ 3-4 พันเลยนะก็ ไอเศษเงินที่เกณฑ์ไปก็ช่างมันเหมือนเราได้ฟรีผมก็ไม่ได้สนใจนะ โอ้โหแล้วคุยกันมาอย่างยาวไอ้เหี้ยตี PP เลยแล้วกันนะ โอเค ตีทีมที่มันแบบ ทีมนี้คือ damage shotgun ตัวเดียว โอเค damage หนักๆก็ shotgun ตัวเดียวนะก็จัดไปเลยแล้วกันก็ไม่เกรงกลัวนะครับผม คลิปนี้ไม่ตัดยาวแน่บอกเลยแม่งคุยเหี้ยอะไรยาวชิบหายเลย เฮ้ยอย่าถ้าทีมเขามีดาบคิกุจูมอนจิน่าจะเพิ่มระดับ ไอดีเขาให้มันแบบโหดมากขึ้นหลายเท่าเลยนะผมว่า อุ้ยคิริวมันต่อยหายเป็นกองเลยเหรอแป๊บนึงผมกดอมตะก่อน เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายละ อุ้ย shotgun damage มันดีมาก shotgun ฝั่งมันอะ โอ้โหแล้วเด็กประถมมันแบบ โอ้ยเนาะ หูหายเป็นกองเลยว่ะ shotgun ตัวมันเอาจริงนะในลีกนี้คือมันเก่งนะมันเก่งยันมาร์ทเลยบางคนมาร์ทบางคนยังใช้อยู่ใน shotgun เป็น damage ไม้ที่แม่งโหดมากกูดูดิโอ้โหผมยอมเลยทีมนี้ แม่งปล่อยตัวเร็วจัดอะไม่รู้ shotgun ใส่เกียร์อะไรอะ โอ้โหไม่แปลกใจเลย ถ้ามาใส่แต่ไอ้ง้าวนะง้าวแม่งเพิ่มระดับทีมได้เป็นแบบโอ้โหมึงข้ามไปเล่นยืนมาได้สบายนะ ที่ทีมผมก็คือมันอ่อนคือตัวสวยแต่เกียร์มันค่อนข้างอ่อนแอเทียบในลีกเดียวกัน นะรหัสสำหรับรหัสนี้นะ โอเคคือเน้นตัวใหม่ๆนะรหัสนี้เน้นตัว combo ดีๆนะคือเล่นแบบเน้นสายดีไปเลยอ่ะ โอ้ทีมเมื่อกี้เหมือนเสียจังหวะอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนผมแบบไม่ได้ใช้ item บางไม่ตรงจุดอ่ะ เดี๋ยวขอแก้มือตานี้แล้วกันนะ จะไหวป่ะเหอะโอ้โหแม่งกดอมตะอีก เฮ้ยทำไมตัวมันดูหนืดๆวะ เดี๋ยวคิดไปเอง ไม่ใช่ดิฝั่งมันก็มีตัวตัดแร่ดูโอ้โหโอ้ตัวหนืดแล้วแหละดูดิแร่ยังเหลือๆเลย ตัวหนืดจังวะ อาดัมอยู่ในทีมอาดัมกับโทวะอยู่ในทีมก็ถือว่ายกระดับทีมได้โอเคเลยนะอาดัมมันก็ตันลึกนะคู่เอลซ่าไปอีกเอลซ่าก็เพิ่มลำดับทีมไปอีกมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะเว้ยมัน very good มัน triple good ไปแล้วอ่ะ ของเขาดีจริง เสียงว่าอาจจะดังๆหน่อยมันกระกกกกกกแม่ง มันตัดเสียงไอ้ภายนอกมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ นะถ้าสมมติปิดปุ๊บเสียงมันจะก้องๆไปเลยมันจะไม่โอเคไงให้ได้เสียงแบบให้มันแบบ Full HD หน่อยละกันนะถึงจะได้ยินเสียงเมาส์ก็เถอะแล้วก็ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดนะเดี๋ยวฟังเสียงคีย์บอร์ดนะ นั่นแหละประมาณนั้นบูสวิตไม่แปลกใจหรอกที่มันจะเสียงเข้า หน่วยเทมได้เฉยเลยทีมนี้ พูดไปพูดมามันกดเพลินหน่วยเทมได้ โอ้โหทำไมแร่ฝั่งเรามันเกิน ดูดิเหมือนฝั่งเรามันตัวหนืดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันไม่น่าใช่อ่ะ นะโอ้โหกอบลินแม่งเดินมันยืนเป็นซอมบี้เลยครับผม เดี๋ยวตั้งคลิปนี้จะตั้งคลิปว่าเป็นรีวิว ID 1แล้วก็เหมือนแบบเขียนเบิ้ลไว้ด้วยว่าเล่าประสบการณ์การโดนเกรียนครั้งแรกนะ โอ้ยทีมนี้เบาแสงลองดูละกันนะครับผมโยมิแม่ผมไม่เห็นว่าเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะก็คือมึงออกมาตายแล้วแบบมาตายใช้ร่างปกติดีกว่านะโยมิ แนะนำอย่างมากเลยให้ใช้ร่างปกตินะปั้นแม็กไม่คุ้มนะบอกเลย ถ้าไปเล่นคอมโบนี่มันก็อาจจะไม่นะเพราะว่า เผลอๆโดนเจสไม่ก็เบาแสงทุ่มเจสแม่งเป่าทีเดียวโอ้โหหายนะครับผม ไม่คุ้มนะไม่คุ้มไม่แนะนำอย่างมากนะครับผม รอเจแสงนะอาจจะปั้นเจแสงถ้าได้เจแสงมาปั้นเจแสงเลยนะผมไปเบาแสงนี่ผมคิดไปคิดมาอาจจะไม่ปั้นนะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยครบเครื่องว่ะ เจแสงนี่ครบเครื่องก็คือ skill มันยกเลิกอมตะแล้วก็ยกเลิกอมตะเป็นวิเลยนะแล้วก็ทำให้ลดหลบ skill ได้ นะครับผม ลดหลบ skill 60% นะถือว่าเยอะมากๆนะคือ ถ้ามันไอ้นั่นแล้วอ่ะถ้ามันเป่าเสร็จแล้วแล้วมีตัวซ้ำอ่ะอย่างเช่นพวกแบบตัว stun ทั้งหลายอ่ะดัตหรือ ไอตัวแสงมืดทั้งหลายไอสล็อต ไอ อะไรว่าเจมืด นั่นแหละซ้ำเติมเข้าไปโดนเต็มๆก็ผมไม่เหลือนะ แต่ถ้าแบบไม่อยากให้แบบไม่อยากมีเกียร์แสงใช่ไหมถ้าคุณมีดาบเงาหรือดาบคิกุจูมอนจิอ่ะก็นั่นแหละ คือแม่นจัดๆอ่ะถ้าใส่ดาบคิกุจูมอนจิให้กับเจแสงเนี่ยจะยกระดับแม่งโคตรขี้โกงบอกเลย อย่าให้เจแสงได้ถือดาบนั้นเถอะ มันใช่ขี้โกงซะเหลือเกินเพราะผมเจอบ่อยแล้วโอ้โหกว่าจะชนะได้มันเอายากมาก ดีนะที่แผงหน้าเขามันกากเกิน คือช่วงนี้ผมจะพยายามให้มันยืนมาร์ทให้ได้นะมาร์ท3นะให้ยืนให้ได้ให้จบได้เพชร180ทุกอาทิตย์นะ รหัสนี้ พยายามบินสูงๆไว้ไม่อยากเติมเพชรเยอะครับผม อุ้ย กดอมตะไปเลยแล้วกันว่าผมไม่อยากยอมรับความเสี่ยงนะที่แบบมึงแช่ปุ๊บสักพักฝั่งมันมีดาบพิกุจูมันจิกใส่เข้ามาเรียบร้อยครับผมกดอมตะไว้ก่อนนะ ฝั่งมันก็โอ้โหตัวก็มีเอลิสนะผมรำคาญเอลิสมากเลยแม่งเอลซ่าไปด้านหลังตลอด น่ารำคาญจัดเอลิสอะ แต่บางครั้งก็เจอโทวะสับหัวทีเดียวก็น่าจะแบะแล้วแหละ <laughs> สับหัวแบะนะโทวะเอาจริงโทวะเป็นตัวที่เก่ง จัดๆเลยนะแต่ คือคนมันไม่ค่อยอวยไม่ค่อยตามหากันมากเท่าไหร่นะ แต่เป็นตัวชนระดับ SSS บวกเลยนะสำหรับผม คือดีมากๆนะ ธาตุไม้บางตัวตีไม่เข้านะ คือมันมีพลังแฝงอึดบางอย่างอ่ะมันเก่งอ่ะ เอาเฮ้ยติดลำน้ำเหรอ ติดลำน้ำเอลซ่าเป็นไอ้นั่นเฉยเลย รับบ่ได้วะ เนี่ยข้อเสียของลำน้ำก็คือสักพักลำน้ำแม่งยกเลิกตรงหน้าป้อมพอดีเหมือนกอนสุดอะเขาโดนแบบโอ้โห ตัวมันไปตีด้านหลังป้อมพอดีเรียบร้อยป้อมแตกครับผมไว้อะไร เหลือน่าจะเหลือตาเดียวแล้วแหละนะ โอ้ ลองดูมาร์ทด้วยรหัสนี้มาร์ท เคยไปแตะมาสองครั้งหนึ่งนะไม่เป็นอะไรที่ลำบากมาก ตอนนี้ไม่มีอาดัมนะ ตอนนี้น่าจะแบบถ้าพยายามไต่ก็น่าจะได้อยู่แหละ เสียงเมาส์น่าจะรบกวนอย่างมากเลยแล้วนะ แช่ก่อน shotgun ปาระเบิดทีเดียวที่ผมระแวงโทวะมากเลยเพราะ shotgun มันแบบลดหลบทักษะ7 6 50% นะ skill ปาระเบิดมันอะน่ากลัวเหมือนกันนะ ผมยังหวั่นเกรงเลยอะถ้าแบบโทวะผมโดนไปมันจะตายหาป่ะนี่ ธาตุไม้เดียวกันยังกลัว เอลซ่าอย่างเซซินะเนี่ยที่มันยืนหน้ากันเนี่ยโอ้โห ไม่มีไม้ที่มันยืนด้านหลังมั้งเลย วิธีนี้ผมว่าไหว ที่อดัมมันต่อยแม่นนะจริงไปเทียบกับดัต ก็มันชนะดัตเพราะว่ามันค่า stack มันแค่ดีกว่าแค่นั้นเอง คือถ้าแบบค่า stack พอๆกันนะ คือดัตแบบมันอาจจะชนะก็ได้เพราะว่าดัตมัน buff ด้าน skill นะถ้าค่า stack พอกันนะ แต่ไม่ชัวร์ผมไม่การันตีว่าดัตชนะนะเพราะว่า skill หนึ่งอดัมแรงกว่า นะครับผมไม่การันตี นะ ทีมนี้ก็นิ่มๆนะผมใช้อมตะไปอันเดียวนะโอ้โปรไฟล์อดัมด้วยนะผม โอ้โหนี่แหละที่สิ่งที่ผมเกตเอลีนะไม่ผลักธาตุไม้ผมมายืนด้านหลังหมดเลย ค่อนข้างอันตรายเลยนะเอลีสำหรับทีมผมธาตุไม้ผมเล่น3ตัวนะ แล้วก็ธาตุน้ำธาตุไฟอย่างละตัวก็คือโทวะกับนัตสึนะครับผม ก่อนจะไอ้นั่นผมขอมาดูตู้นี้แล้วกันนะ โบะครับผมโอ้โหมันเกลือนะฮะเกลือเกลือเกลือขวยนะฮะ โอเคไอ้ quest นี่ค่อยทำทีหลังอันนี้ก็จะดองไว้เปิดทีหลังนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไม่ใช่ทิ้งลิงก์ดิทิ้ง ID นะ ทิ้ง ID ไว้ตรงหน้าคลิปเลยนะทิ้ง ID Line ไว้ถ้าใครอยากจะ add มาให้ไป เรียกเพื่อนไปช่วยอย่างงี้ก็ได้นะครับผม add มาได้เลยนะหรือจะลองทีมก็ได้นะครับผม ลองทีมได้ตามสบายผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ผมก็แค่แบบไล่ปั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยตัวไหนชอบก็ปั้นอย่างเช่นอดัมอย่างเงี้ยผมก็ปั้นปั้นปั้นเรื่อยมาเรื่อยๆจนพีมันแบบนี้นะครับผม นี่แหละคือความภูมิใจในการปั้นรหัส เองตั้งแต่แบบปั้นรหัสแบบสร้างเองเลยอ่ะ โอเคนะ มึงเล่าซะยาวเลยไอ้เรื่องโดนเกลียนครั้งแรกไม่งอะไรไม่รู้ โอเคนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม